สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ได้เวลาที่เราจะมาเก็บคะน้ากันแล้วค่ะ เป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะ ที่เราปลูกอยู่ในแปลงนะ ต่ายปลูกทั้งหมดสองแปลงค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ เป็นผลผลิตนะคะ ที่เราปลูกเองกินเองค่ะ ภูมิใจมากๆนะคะ ต้นคะน้าเนี่ยอวบสวยเลยทีเดียวค่ะ น่ากินมากๆนะคะ ก็คงจะกรอบน่าดูเลยนะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาเก็บคะน้าเห็ดหอมกันค่ะ อือหือ ยังไม่ได้เอาไปทำกับข้าวเลยนะ เห็นแล้วก็หิวรอ หิว หิวรอเลยค่ะทุกคน หิวก่อนเลยค่ะ คะน้าเห็ดหอมนะคะ ดูลำต้นเขาสิคะ การตัดคะน้านะคะ เราจะไม่ได้ดึงทั้งรากนะทุกคน ต่ายก็จะตัดบางส่วนออกไปแล้วก็จะปล่อยให้เขางอกออกมาค่ะ นี่อย่างนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆก่อน นี่อย่างนี้ค่ะ เขาเหลือสองใบเห็นไหมเอ่ย เขาเหลือใบนี้กับใบนี้ แล้วเขาก็จะงอกออกมาได้ นี่ค่ะ คือคะน้าที่เราได้ค่ะทุกคน ลำต้นอวบๆค่ะ กรอบๆแน่นๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ อืม อย่างนี้เลยค่ะทุกคน โอ้โห เห็นแล้วหิวไอ้หมูมะนาวเลยอะ หมูมะนาวแล้วก็คะน้ากรอบๆข้างๆหมูมะนาวน้ำจิ้มแซ่บๆราด โอ้ หิวเลย หิวเลยนะคะ อ่ะ ทางนี้ต่อนะคะทุกคน ต้นอวบๆเลยค่ะ คะน้าเห็ดหอมค่ะ เดี๋ยวต่ายจะใช้กรรไกรดีกว่านะคะ สะดวก ชึบ นี่ นะคะ นี่ค่ะ ต้นคะน้า ต่ายก็จะตัดไปบาง บางต้นนะ ไม่ได้ตัดทุกต้นนะคะ เอาต้นแบบอวบๆก่อนเลย ดูต้นนี้อวบมากค่ะทุกคน ชึบ นี่ อวบอ้วนมากๆค่ะ ดูลำต้นเขาค่ะ แล้วหลังจากตัดนะคะ เราก็จะถอนวัชพืช แล้วก็จะมีการใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ทีนี้ต่ายจะรอตัดให้หมดแปลงก่อนนะ แล้วค่อยมาใส่ปุ๋ยนะคะ เว้นจากนี้ไม่นานหรอกค่ะทุกคน เราจะต้องให้เขาเหลือสักสองใบนะ เวลาที่เราตัดเนี่ยนะคะ อย่างต่ำเลยนะคะ สองใบ เนี่ยอย่างเนี้ยใบหนึ่ง อันนี้ใบหนึ่งนะคะ เราจะตัดตรงนี้ไม่ได้นะ มันเหลือใบเดียว มันก็กลัวพืชจะสังเคราะห์แสงไม่พอนะคะ โอ้ วัชพืชนี่คือแบบ มันเยอะมากๆเลย วัชพืชเนี่ย ทำไมมันเก่งจังเลยเนาะ มันเกิดมาเพื่อแบบรบกวนพวกเราคนปลูกพืชมากๆนะคะ อ่ะ ตัดตรงนี้ ลำต้นอวบๆใหญ่ๆเลย นี่ก็จะกินไม่หมดกันเอานะคะ อืม นี่ค่ะ อวบๆเลย เห็นหนอนด้วยทุกคน หนอน นี่ค่ะ ผักของเราปลอดสารพิษจริงๆนะคะ มีหนอนตัวเล็กๆ มีหนอนตัวเล็กๆมา นี่ นี่ค่ะ หนอนอยู่ที่ปลายกรรไกรนะคะ เอาออก หนอนตัวนี้คอยกัดกินผักของเรานะคะ อ่ะเราแต่จะตัดต้นอวบๆนะคะ นี่ต้นหลังนี้ โอ้โห อวบใหญ่แล้วก็สูงด้วย อวบใหญ่สูง ชึบ อือหือ อวบมาก ใหญ่มากนะคะ สูงด้วยนะคะ อ่ะ แต่จะตัดเท่านี้ก่อนนะทุกคน ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ทันนะคะ ทานไม่ทัน กินไม่ทันค่ะทุกคน แต่ก็จะมีแบ่งไปให้พี่ๆเขาด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตะกร้าของเรา นี่คือไม่กี่ต้นเองนะ เรามาดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้นที่อยู่ในนี้นะคะ เนี่ย เทียบนะคะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้แต่ตัดเท่านี้ก่อนนะ เอาไปเฉพาะที่เราจะกินก่อนนะ จริงๆมันเหลือด้วยซ้ำ ถ้าจะกินคือสองต้นนะคะ ผัดคะน้าจบเลย <laughs> นะคะ หมูมะนาวสองต้น สามต้นอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้นะคะ พาทุกคนมาตัดคะน้าต้นอวบๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ